ดังนั้นทุกๆการปฏิบัติ เราจะไม่ทำอะไรมาก แค่เป็นการอบรมรู้ ฝึกรู้ให้เข้าถึงอาการโดยธรรมชาติ อาการใดที่เป็นธรรมชาติ คืออาการที่เขาเป็นเอง ที่เกิดขึ้นในกาย ของเรา เกิดขึ้นที่ใจของเรา เป็นอาการที่เขาเป็นเองทั้งหมด โดยไม่มี ใครควบคุมหรือบังคับอาการนั้นได้ มีอะไรบ้าง เช่น ลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกแต่ละครั้งนั้น ก็เข้าเองออกเองอยู่แล้ว นั่นคือธรรมชาติของลมหายใจ และขณะที่เราหายใจเข้าออกนั้น อะไรเกิดขึ้นกับกาย คือร่างกายกระเพื่อม ปอดพองยุบขณะที่ลมหายใจเข้าออก อันนั้นปอดเขาก็พองเองยุบเอง ร่างกายของเราก็เคลื่อนไหวเองตามแรงลมหายใจที่เข้าเองออกเอง นี่คือสิ่งที่เขาเป็นเอง ที่เราบังคับไม่ได้ เพราะลมหายใจนั้นไม่ใช่ของเรา ลมหายใจคือธรรมชาติที่เขาเข้าเองออกเอง ลมหายใจที่อยู่ในกายเราและลมที่อยู่ข้างนอกก็เป็นชนิดเดียวกัน แต่พอผ่านเข้ามาที่กายเราที่ปลายจมูก มันจึงเป็นลมหายใจของเรา แต่ความเป็นลมหายใจของเรานั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด หายใจออกก็คืนสู่ธรรมชาติ นั่นแสดงว่าลมนั้นไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ เพราะจริงๆแล้วลมที่เข้าไปในกาย ลมออกจากกายนั้นคือธรรมชาติที่อาศัยพัดผ่านเข้ามา ในกายชั่วคราวแล้วก็ออกไป นี่คือธรรมชาติที่ก็มีอยู่ในโลกใบนี้ มโนวิญญาณก็คือใจดวงแรกนั่นเองที่เกิดมาแล้วหลังจากที่กายเจริญเติบโตจึงเรียกว่าใจดวงรู้หรือว่าผู้รู้นั่นเอง นั่นความเป็นผู้รู้เนี่ยเกิดขึ้นมาภายหลัง ที่เราอาศัยทุกวันนี้ก็คือมโนคือใจเป็นผู้รู้ เพราะความที่มีมโนนั่นเองจึงได้รับรู้ได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเรียกว่าภาษา เราตาหูจมูกลิ้นกายเป็นของใครอ่ะ เป็นธรรมชาติ มโนวิญญาณหรือว่าผู้รู้ก็เกิดขึ้นระหว่างกาย รูปกายก็คือจิตและธาตุรู้เชื่อมต่อกันจึงได้เกิดมโนคือใจ แล้วได้ส่งต่อไปรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนั่นเอง ดังนั้นมโนก็คือธรรมชาติ ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าหากไม่มีกายเกิดขึ้นมโนวิญญาณก็ไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่ปรากฏขึ้น เพราะนั้นจิตจึงได้มาปรากฏและเกิดขึ้นมาเป็นรูปนามขันธ์ห้าขึ้น ต้องแยกออกว่า เราคือใคร เรามาจากความว่างเปล่า โดยที่ไม่มีอาการเลย ถึงเราจะเป็นผู้รู้ก็จริงแต่ผู้รู้ขณะนี้ไม่ใช่ของเรา เราคือจิต เราคือธาตุรู้ แต่จิตกับธาตุรู้ ก็คนละส่วนกันเนี่ยวิญญาณธาตุ ก็คือธาตุรู้ นะ จิต เป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่รับรู้อะไรไม่ได้แต่ว่าสองสิ่งก็อาศัยซึ่งกันและกัน พาไปท่องอยู่ในสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่เพราะวิญญาณธาตุนั้นหรือว่าธาตุรู้นั้น มีความรุ่มหลงเป็นอวิชชา แยกไม่ออกว่า อะไรคือกายใจเป็นอวิชชา ดังนั้นการเกิดของเราจึงต้องมาฝึกฝน ผู้รู้นั้นให้เห็นธรรมชาติ ว่าต่างอันต่างจึงทำงานกันเอง การสังเกตก็เอาผู้รู้นั่นแหละไปสังเกตอาการ เพื่อให้ผู้รู้นั้นได้บทเรียน จากอาการต่างๆว่าสิ่งที่เขาสังเกตนั้นน่ะ เป็นธรรมชาติที่เขาควบคุมไม่ได้ เป็นธรรมชาติที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้ผู้รู้นั้นเบื่อหน่ายต่ออาการ ของสิ่งที่เขาสังเกตก็คือกายกับใจของสิ่งที่เขาอาศัยก็คือกายกับใจ จนในผู้รู้นั้นถอนตัวจากสิ่งที่ถูกรู้ก็คือ สิ่งที่ถูกอาศัยนั้น วางได้ดีดออกจากอาการนั้นทั้งหมด ขณะที่ผู้รู้อิสระจากอาการทั้งหมด จึงส่งผลให้กับธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุอิสระจากรูปนามกายใจขันธ์ห้าไปด้วย เมื่อธาตุรู้อิสระแล้วจิตที่อยู่ในธาตุรู้ก็พออิสระไปด้วย เพราะจิตจริงๆแล้วมันทำอะไรเองไม่ได้ ดังนั้นการปฏิบัติก็คือเอาตัวเราเองเนี่ยมารู้ตัวเอง เอาตัวเราเองเนี่ยมาทำลายตัวเองเอาตัวเราเองมาสร้างวิชาให้กับตัวเราเอง และจริงๆไม่ได้สร้างให้กับจิตแต่สร้างให้กับขันธ์ ขันธ์จะเกิดวิชาขึ้นในขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะแตกสลายไป ในที่สุดโดยที่ไม่มีวิญญาณธาตุนั้นไปก่อเกี่ยวอีกต่อไป เมื่อวิญญาณธาตุนั้นไม่มีอะไรก่อเกี่ยวกับ รูปนามขันธ์ห้านะวิญญาณธาตุนั้นก็ไม่สามารถจะไปก่อภพภูมิที่ไหนได้อีกเลย เพราะว่าได้ทำลายวิชาลงแล้ว ทำลายแม้กระทั่งผู้รู้ ฉะนั้นผู้รู้ก็คือ สิ่งที่หลวงปู่ดูลบอกว่า เมื่อพบผู้รู้ก็ให้ทำลายผู้รู้เสียด้วย นะ เมื่อพบจิตก็ให้ทำลายจิตเสียด้วย เพราะผู้รู้จริงๆนั้น เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าก็คือวิญญาณนั่นเอง หลังจากที่เอาผู้รู้เนี่ยไปทำลายสิ่งที่ถูกรู้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร จนหายความยึดมั่นถือมั่นต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้ว สุดท้ายก็อาศัยรู้น่ะมาทำลายตัวเอง การทำลายตัวเองก็คือทำลายความยึดมั่นถือมั่นในรู้นั้นนั่นเองว่ารู้นี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของเขาเป็นธรรมชาติรู้เหมือนกับธาตุลมนั่นเอง ซึ่งมารวมตัวกับกาย เป็นธาตุดินเองที่มารวมตัวกับกายเป็นธาตุน้ำธาตุไฟที่มารวมตัวจนเป็นกายเกิดขึ้น แล้ววิญญาณธาตุ ก็มารวมตัวกับกายเชื่อมต่อกันจึงได้เกิดใจดวงแรกคือมโนนั้นมโนก็รวมตัวมาชั่วคราว เมื่อธาตุสี่แตกสลายไปแล้ว มโนคือใจก็ต้องดับและแตกสลายไปเช่นเดียวกันฉะนั้นความเป็นผู้รู้ต้องคืนสู่ธรรมชาติ เช่นเดียวกันกับธาตุทั้งสี่ที่ต้องคืนสู่ธรรมชาติเหมือนกัน นี่คือกระบวนการ ถ้าหากเรายังสำคัญว่าเราคือผู้รู้อยู่ให้รู้เถิดว่าตัวที่สำคัญนั้น ไม่ใช่เราสำคัญ แต่เป็นธรรมชาติของอวิชชาที่มาสำคัญตัวมันเอง ว่าเป็นตัวเป็นตน นั่นก็แค่อาการ ที่เชื่อถือไม่ได้ก็แค่กิริยาว่ามันยึด แม้กิริยาที่ว่ารู้แจ้งแล้วก็เชื่อถือไม่ได้เป็นกิริยาว่ารู้แจ้งจึงไม่มีใครรู้แจ้ง แม้แต่กิริยาที่อิสระ ก็เป็นแค่อาการอิสระ ไม่ได้มีใครเป็นผู้อิสระอย่างแท้จริง เราจะยึดความอิสระนี้ตลอดไปไม่ได้ เพราะมันไม่เที่ยงในความอิสระ แต่การอิสระคือเขาแยกกันอยู่ต่างอันต่างจริง จะมีผู้รู้อีกตัวหนึ่งที่มาเห็นว่าสิ่งที่แยกออกมาจากนั้นก็คือ ธรรมชาติของรู้ และรู้ด้วยว่าขณะนั้นที่แยกออกมาอีกธรรมชาติของรู้นั่น ไม่มีเราเป็นผู้รู้อยู่ขณะนั้น แต่เห็นได้ว่าธรรมชาติของรู้ก็แยกออกจากกันมาเอง จึงไม่ยึดสิ่งที่ถูกรู้ที่แยกออกมาแล้วและไม่ยึดความรู้ขณะที่แยกในปัจจุบันเพราะเห็นแจ้งแล้วว่านี่คือธรรมชาติของสภาวะที่แยกออกมาโดยปกติ จึงไม่มีใครแยกออกมา เพราะผู้รู้เกิดญาณแล้วรู้แจ้งแทงตลอดว่านี่คือกระบวนการการทำงานของขันธ์ นั้นสุดท้ายแล้วไม่มีใครบรรลุธรรม ไม่มีใครอิสระ แต่เป็นธรรมชาติบรรลุกันเองแล้วก็อิสระออกกันเอง นั่นตัวเราเนี่ย ไม่มีเลย ไม่ได้มีตัวเราอย่างแท้จริง ชีวิตนี้เป็นการรวมตัวของธาตุสี่ มาเป็นรูปเป็นกายขึ้นมาจึงเรียกว่ามีชีวิต ดังนั้นการตายของเราเนี่ยไม่ได้มีใครตาย แต่ว่าการตายของเราเนี่ยก็คือรูปร่างร่างกายสลายไปแล้วดินก็ไม่ได้หายไปไหนน้ำไฟลมก็ไม่ได้หายไปไหน คือสู่ธรรมชาตินนแต่สิ่งที่หายไปก็คือเรานั่นเอง สิ่งที่หายไปคือชีวิตทั้งทั้งชีวิตที่เรามีอยู่ก็เป็นแค่สมมติว่าเป็นชีวิต แต่ชีวิตของเราน่ะประกอบไปด้วยกับใจดวงรู้ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตเหมือนกันแต่เขารับรู้อะไรไม่ได้ เพราะว่า ไม่มีจิตอาศัย ไม่มีธาตุรู้มาอาศัยจึงไม่มีใจคือมโน นั่นสิ่งที่มโนมีมีได้ก็อาศัย กายคือธาตุสี่สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มีมโนหมด แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ตาม คือจิตที่เป็นพุทธะ เพราะนั้นพุทธะคืออะไรพุทธะคือธรรมชาติของจิต ที่สามารถไปทุกที่ แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ที่กระดุกกระดิกได้ เพราะอาศัยวิญญาณสั่ง อาศัยสังขารสั่ง สิ่งนั้นคือจิตที่ซ่อนอยู่ในนั้นเรียกว่าพุทธะ อันนั้นคำพุทธะก็คือเป็นธรรมชาติที่ไม่เคยตาย แม้แต่ไปนิพพานเมื่อธาตุสี่ขันธ์ห้าแตกสลายไปความเป็นพุทธะก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหนนั่นแสดงว่าพุทธะไม่เคยตาย จิตนี้ ไม่เคยตาย ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ เพราะนั้นสภาพของจิตนี้ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริง จะว่าจิตนั้นเป็นอนัตตาก็ไม่ใช่เพราะจิตมีอยู่ แต่ความมีอยู่ของจิตนั้นว่าจะเป็นอัตตาก็ไม่ใช่ เพราะจิตนั้นไม่ใช่ทั้งอัตตาและไม่ใช่ทั้งอนัตตาแต่มีสภาพอยู่ นั่นที่เราชอบพูดกันว่าจิตนั้นเป็นอนัตตา แต่ความที่เป็นอนัตตานั้นไม่ใช่จิต แต่เป็นเพียงแค่กิริยาจิต หรืออาการจิตหรือว่าเงาของจิตนั่นเอง เป็นเจตสิกหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอนิจจังเป็นอนัตตา ดังนั้นคำว่าอนัตตาหรือคำว่าอัตตาจึงไม่สามารถจะเข้าถึงจิตได้ เพราะจิตเดิมจิตแท้มันเป็นนิมิตอยู่แล้วไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบว่าเป็นจิตได้ นั่นที่รูปรุณบอกว่าเมื่อพบจิตให้ทำลายจิต เพราะจิตจริงๆที่เราหมายว่าจิตเป็นอนัตตาหรือจิตเป็นอนัตตานั้นไม่ใช่จิต เป็นแค่เงาของจิตหรือว่ากิริยาจิตนั้นนั่นเอง จิตตัวนี้ไม่เคยตาย เชื่อไหมโยม ถ้าจิตตายแล้วใครเรามาเกิด ทั้งๆที่ร่างกายในภพนั้นภูมินั้นได้แตกสลายไปแล้ว ถ้าจิตมันตายแล้วใครมาเกิด จิตเพียงแค่ย้ายสถานที่ย้ายไปนรกย้ายมาเป็นมนุษย์ย้ายไปสวรรค์ย้ายไปพรหมแล้วก็ย้ายไปนิพพานเมื่อดับขันธ์แล้ว จิตไม่ได้ตาย ไม่ได้หายไปเลย นั้นศาสนาพุทธเกิดขึ้นพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นก็เพื่อเป็นการตัดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เพราะการเกิดนั่นเองจะทำให้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ที่พระองค์สงสัยมาตั้งแต่สมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ โดยเห็นคนแก่ คนเจ็บคนตายพระองค์จึงคิดในใจว่า มันต้องมีหนทางมีวิธีที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงเห็นสมณะเดินผ่านมาจึงรู้ว่าวิธีเดียวก็คือไม่เกิด นั้นการไม่เกิดต่างหากที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พระองค์จึงค้นคว้าหาความจริงว่าใครเราเป็นผู้เกิดใครเราผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตาย ในที่สุดพระองค์ก็ได้รู้ความจริงว่าความแก่ความเจ็บความตายไม่ใช่ของจิตเลย แต่เป็นธรรมชาติของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ต้องแตกสลายดับไปเหมือนหลายภพหลายชาติ ที่เป็นมา ก็เพราะความไม่รู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง จึงทำให้ต้องเวียนว่ายแต่เกิดนั่นคือต้นเหตุของการเกิดเรียกว่าอวิชชา พอมีอวิชชาจึงทำให้เกิดสังขาร พอมีสังขารจึงทำให้เกิดวิญญาณ พอมีวิญญาณจึงทำให้เกิดสลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอมีสลายตนะจึงได้มีผัสสะ นะ เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย พอมีผัสสะจึงทำให้เกิดเวทนา นะเช่นตาเห็นรูปก็เป็นเวทนาหูได้ยินเสียงก็เป็นเวทนา และเมื่อมีเวทนาแล้วก็ทำให้เกิดอะไรตัณหา พอมีตัณหาจึงทำให้เกิดอุปทาน ใช่ไหม เมื่อมีอุปทานนะทำให้เกิดภพ เกิดชาติ เกิดชรามรณานี่คือวงจรของปฏิจจสมุปบาทเป็นแบบนั้น แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำลายก็คืออวิชชา เมื่อทำลายวิชาแล้วจิตนี้ก็ไม่สามารถจะไปสร้างสังขารได้อีก จิตนี้ก็ไม่สามารถจะไปสร้างวิญญาณได้อีกไม่สามารถจะไปสร้างตาสร้างหูจมูกลิ้นกายใจได้อีก เมื่อไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะเอาผัสสะมาจากไหนล่ะ เมื่อมีผัสสะจะมีเวทนาได้อย่างไร เมื่อมีเวทนาแล้วจะมีตัณหาได้อย่างไรเมื่อมีเวทนาแล้วจะมีอุปทานไม่มีอุปทานแล้วภพชาติจะมีอย่างไรชาติชรามรณะจะมีได้อย่างไร เพราะนั้นสาเหตุการเกิดก็คือตัวเดียวอวิชชาความไม่รู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นนั่นเอง เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงถ่ายทอด ออกไว้ นั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือมาทำลายอวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้ว่ากายใจเนี่ยรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเป็นธรรมชาติ เมื่อเราเห็นว่ากายใจรูปนามขันธ์ห้านี่เป็นธรรมชาติแล้ว ผู้รู้ก็จะดีดออกจากอาการนั่นเองโดยธรรมชาติ คลายความยึดมั่นถือมั่นเสียแล้วเพราะมีอุปทาน ไม่มีอุปทานแล้ว จะมีภพได้อย่างไร จะมีการเกิดได้อย่างไรจะมีความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยสุดท้ายก็ปิดตรงที่อุปทาน และวิธีแก้อุปทานที่จะไม่เกิดขึ้นก็คือ วิชาความรู้แจ้งแทงตลอดนั่นเอง วิชาคืออะไรวิชาไม่ใช่วิชาที่เรียน วิชาทางโลกอะไรวิชาคือความไม่รู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือกายใจเนี่ยเป็นธรรมชาติที่บังคับบัญชาไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยนี่ว่าวิชา แค่ทำลายตรงนี้เนี่ย สังขารก็ไม่เกิดแล้ว วิญญาณก็ไม่เกิด เห็นไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มีแล้ว ภาษาไม่มี เวทนาไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานไม่มันจบตรงนี้ เราทำลายแค่ความไม่รู้ ไม่รู้อะไรก็คือไม่รู้ความจริง ว่ากายใจของเราเนี่ยที่อาศัยเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนของเรา แล้วจะรู้ได้ไง ต้องฝึกสังเกตเอา วิธีการสังเกตก็บอกไว้แล้วสังเกตเพื่อให้ผู้รู้ฉลาดขึ้น ผู้รู้จะฉลาดขึ้นก็ต้องมีการสังเกตและจะได้บทเรียนจากการสังเกตนั่นเอง วิธีสังเกตเพื่อให้รู้เห็นอาการแยกกันทำงาน เป้าหมายก็เพื่อสังเกตให้เขาแยกกันทำงานผัสสะที่แยกกันทำงานกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แยกกันทำงานคนละส่วนกันการสังเกตเห็นอาการแยก เมื่อเห็นอาการแยกกันเองในธรรมชาติแล้ว เราไม่ต้องไปจับแยกเพราะเรานิ่งสังเกตเห็นว่าเขาแยกกันทำงานเสียงก็แยกกันทำงาน สารพัดเสียง ใกล้ไกลเสียงดังเสียงค่อยเสียงสารพัดเสียง ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างแสดงแต่เกิดขึ้นได้ที่รู้เดียวที่หูเดียวนี่เอง กลิ่นก็เหมือนกัน แยกกันทำงานแต่เกิดขึ้นได้รับรู้ได้ที่จมูกเดียวนี่เอง รสมีหลายรสชาติ แต่เกิดขึ้นการรับรู้ได้ที่ลิ้นเดียว กาย เป็นแค่กายเดียวแต่รับรู้ได้หลายอาการแยกกันทำงานเป็นส่วนๆแต่เกิดที่กายเดียว และสิ่งที่รู้ทั้งหมดมีหลายอาการที่แสดงออกทั้งกายและใจแต่รับรู้ได้ที่รู้เดียว กายเดียวมีหลายอาการ รู้เดียวแต่มีหลายอาการของสิ่งที่ถูกรู้ นี่คือต้นตอนี่คือสาเหตุที่เราจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะเราต้องรู้วิธี ในการเข้าไปปฏิบัติ กับสิ่งที่เราอาศัย ไม่ได้ยากเลย แต่ที่มันยากเพราะว่าเราไม่นิ่งกัน ไม่นิ่ง ถ้านิ่งแล้วเห็นแล้วโยม ว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ลมหายใจเขาทำเองอ่ะ สังเกตดีๆ กายชีพจรเต้นเอง สังเกตดีๆ การกระเพื่อมของร่างกาย เป็นเอง ปวดหัว ปวดท้อง กล้ามเนื้อกระตุก หรือเป็นตะคริวอะไรก็เป็นเองทั้งหมด เกิดขึ้นจากธรรมชาติของธาตุทั้งสี่ คือเย็นร้อนอ่อนแข็งที่มีความแปรปรวน ฉะนั้นธาตุสี่อยู่ในกายเรา ต้องมีความแปรปรวนอยู่แล้ว เช่นเดียวกับธาตุสี่ข้างนอกกายเราที่เราอาศัยอยู่ เขามีความแปรปรวนตลอด อย่างนั้นใช่ไหม ฝนตกแดดออกกลางวันกลางคืนมืดสว่าง มีความแปรปรวนตลอด แล้วสิ่งนั้นใครเราเป็นเจ้าของ ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของในดินฟ้าอากาศเลย เพียงแค่เปลี่ยนฤดูกาล ธรรมชาติก็เปลี่ยนไปแล้ว ฝนตกแดดออกกลางวันกลางคืนมืดสว่าง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก นั่นคือธรรมชาติของโลกนี้ที่มีความแปรปรวน แล้วโลกของเราล่ะ โลกของเราก็คือกายอันนี้ ซึ่งมีธรรมชาติของธาตุทั้งสี่ จะห้ามให้เขาไม่แปรปรวนได้อย่างไร เพราะมันเป็นอาการแปรปรวนเช่นเดียวกับธรรมชาติที่อยู่นอกกายเรา เมื่อเข้ามาสู่ในกายเราแล้วก็ต้องมีความแปรปรวน เคยเห็นไหมว่าร่างกายของเรามีความปกติได้ไหม ไม่เคยปกติ มีความแปรปรวนตลอด เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ การดื่มน้ำก็เพื่อเป็นการบรรเทาเวทนา ทานอาหารก็เพื่อบรรเทาเวทนา เป็นการแก้เวทนาทั้งหมด แม้แต่การหลับการนอนการยืนการนั่ง ก็เป็นการแก้ไขเวทนา ไม่ให้เกิดเวทนากล้านั่นเอง ถ้าเรานั่งนาน เดินนาน ยืนนาน นอนนาน ก็มีแต่เวทนา เพราะนั่นเราทำได้เพียงแค่นี้ แต่เราคิดว่าอาการที่เราดื่ม เรากินเราทานขับถ่ายนั้นเป็นสุข จริงๆไม่ใช่สุขเลย แต่เราเป็นทาสของธาตุสี่ที่เราต้องคอยบริการให้กับร่างกาย เติมน้ำเติมดิน แล้วต้องขับถ่ายออกตลอด เติมลมหายใจต้องเติมเข้าเติมออกตลอด ใช่ไหม เป็นภาระขนาดไหนขณะที่เรามีกายนี้ และยังไม่อยากตายกันอีกเลย เกิดมาก็ต้องเป็นแบบนี้นะโยม ยังอยากจะเกิดกันอีกเหรอ เพราะความไม่รู้นั่นเอง จึงไม่อยากตาย แต่ถ้ารู้แล้วเนี่ย ว่าอะไรคือกายอะไรคือจิตมันแยกกันแล้วเนี่ย จึงไม่ได้หวั่นไหวต่อความตาย เพราะรู้ว่า ตัวเองไม่ตาย แค่ธาตุสี่มันคือสู่ธรรมชาติ จะพอใจเสียด้วยเมื่อขันธ์ห้ามันดับ เพราะไม่ต้องมาแบกต้องมาพากินหลับนอนขับถ่ายอีกแล้ว ภพชาติดับไป นิพพาน ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะ ความมีพ่อมีแม่คือมนุษย์เนี่ยที่เรา เกิดมาแล้วก็มายึดว่าความเป็นพ่อเป็นแม่กันที่จริงไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีหญิงมีชาย แค่สสารมารวมตัวกันเป็นรูปชายรูปหญิง และเกิดมีพลังงานแห่งความรู้สึกจำขึ้นรู้ขึ้นมา เป็นวิทยาศาสตร์อยู่ ไม่ได้มีสัตว์บุคคลแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด แม้แต่ความยึดติดว่าเป็นพ่อเป็นแม่กันนั่นคือสังขารที่สมมุติกันผิดๆมาว่าเป็นพ่อเป็นแม่ หากเราศึกษาความจริงนะไม่มีใครเลยที่เป็นพ่อเป็นแม่กัน ทุกดวงจิตเกิดมาร่วมกัน เพียงแค่มาชดใช้กรรมต่อกันเท่านั้น ที่เคยปลูกฝังกันมาอย่างนานอย่างยาวนาน เมื่อหมดกรรมก็แยกแตกสลายกันไปที่พระเจ้าบอกเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น นี่คือธรรมชาติมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นพันธุ เป็นพันธุกรรมของกรรมที่เกิดมาต้องมาเจอกัน เพราะนั้นเกิดมาก็เมื่อมาใช้กรรมกัน อย่าได้มายึดติดกัน หมดกรรม ก็หมดทุกข์กันมานั้น ถ้ายังเกิดอยู่ก็ต้องไปใช้กรรมกันอื่นต่อไปเราไม่ได้มีกรรมเป็นแค่ คนรอบข้างคนเดียวเกิดมากี่ภพกี่ชาติล่ะ พ่อแม่ไม่รู้กี่ร้อยคนพันคนในภพชาติต่างๆนะ ลูกมีไม่รู้กี่คนในภพชาติต่างๆ สามีภรรยากันไม่รู้กี่คนในภพชาติต่างๆพระเจ้าจะบอกว่าการเกิดการตายของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพียงแค่ใช้เข็มเล่มเดียว จิ้มไปที่ผืนแผ่นดินทั่วทั้งโลกใบนี้ตรงไหนที่เราไม่เคยนอนตายมาก่อนไม่มีเลย และเรามายึดอะไรกับภพนี้ชาตินิยม เนี่ย สนุกกับการเกิดเลย เพลิดเพลินกับชีวิตที่มันมีแต่ทุกข์แต่เราสำคัญว่ามันเป็นสุข การปฏิบัติธรรมเท่านั้นเพื่อเป็นการถอดถอน อวิชชาความไม่รู้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องกลับมาใช้ มันอีกชั่วอนันตกาล วิธีที่จะมาได้ถ่ายทอดเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วหากเราเข้าใจแล้วฝึกษา ทำตามแนววิธีด้วยความไม่ลังเลสงสัย เปิดใจเรียนรู้สังเกตแล้วชำเลือง แค่นี้แหละโยมสังเกตแล้วชำเลืองสังเกตแล้วชำเลืองเพื่อเป็นการฝึกรู้ให้ฉลาดฝึกรู้ให้อิสระ การเพราะการชำเลืองนั้นทำให้รู้แยกออกมาสังเกตทำให้รู้เห็นรายละเอียด ทำสองสิ่งสลับกันไปกันมาแค่สองวิธีนี้เท่านั้นโยม ธรรมะ จะประกาศปั้งในใจของเราเอง ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เหมือนที่พระ อริยเจ้าทั้งหลายในอดีตที่ท่าน บำเพ็ญปฏิบัติมา อุบายวิธีอาตมาก็บอกหมดแล้ว จะสงสัยอะไรกันอีกเดียว ปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติสามารถบรรลุได้ ทำไมจะต้องสงสัยอะไรกันอีก ตัวอย่างอาตมาก็ยกไว้แล้ว พระอานนท์ตรัสรู้ตอนที่ปลงธุระ พระโพธิราชตรัสรู้ตรงที่ปิดอายตนะทั้งหมดเหลือแต่รู้ดวงเดียว ล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านเหล่านั้นสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ แม้แต่พระสารีบุตรก็ปลงธุระ ท่านยังตรัสรู้ได้ อาตมาเคยพูดหลายครั้งแล้วเรื่องการตรัสรู้ของพระสารีบุตรซึ่งเป็นภาษาวกเบื้องขวา ขณะที่พระสารีบุตรกำลังพัดโบกพระเจ้าที่ทรงนั่งอยู่ ที่ถ้ำโสรขาตาและมีหลานของพระสารีบุตรชื่อทีฆานกะ ไม่พอใจที่น้าตัวเองหนีออกบวชทิ้งยายอยู่ในบ้าน จึงมากล่าวต่อหน้าพระเจ้าแต่ไม่ได้กล่าวตรงๆว่า กล่าวว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าไม่ชอบใจทั้งหมด หมายถึงพระพุทธเจ้าด้วยหมายถึงพระสารีบุตรด้วยหมายถึงเหตุการณ์ที่พระสารีบุตรทำด้วย ไม่ชอบใจทั้งหมดพระเจ้าพูดย้อนไปว่าเธอก็จงไม่พอใจอันนั้นเสียด้วยสิ กำลังไม่พอใจต่ออารมณ์ของความรู้สึกนั้น ทีฆนกะย้อนมาพิจารณา ได้ตรัสรู้เป็นพระอนาคามีในขณะนั้นเองแค่ย้อนมาดูเวทนาทางใจ ส่วนพระสารีบุตรกำลังพัดโบกอยู่กำลังเพลิดเพลินต่อในธรรมที่ท่านได้เห็น กำลังลูบคลำในธรรมพอใจในธรรมที่ท่านเห็นนั้น ท่านจึงพิจารณาว่า ก็ไม่ได้พอใจในธรรมนี้ด้วย ในสุดพระสารีบุตรก็ได้ตรัสรู้ เป็นพระอรหันต์เพราะไม่ได้พอใจต่อธรรมนั้นเลย เห็นไหมโยมตัวอย่างมีอยู่ ก็ละความยึดมั่นถือมั่นต่อธรรมนั่นเอง ทำดีก็ต้องละความยึดมั่นถือมั่นทำไม่ดีก็ต้องละความยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายละตรงที่ไหน ละลงที่ไม่มีอุปทานต่อธรรม ไม่อุปทานต่อทุกข์ ทีฆานกะละตรงที่ไม่มีอุปทานต่อความรู้สึกนั้นคือละเวทนาได้ เพราะพระอนาคามีนั้นละเวทนาได้ คือสุขและทุกข์นั่นเอง เห็นไหม ไม่ได้ยาก แต่สำคัญที่วิธีเข้าไปละ